สเต็ปก็จะประมาณนี้นะ FC ถอดรองเท้า แล้วก็เดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องก็จะเย็นนะฮะ เย็น ปึ๊บ โอ้ นั่งสบายเลย FC โอ้ ดีมากเลยบอกว่าผมจะเอา เรือมาลอย โอ้ เจอวิธีการลอยน้ำแบบใหม่ สวัสดีพ่อใหญ่ โอ้ ลอยแบบนี้เลยบ่ โอ้ เป็นตะม่วนเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY กับน้องมังกรและน้องมิเกล ใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมคะลูก ใช่ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> คนไหนมังกร คนไหนมิเกล คนไหนมังกรครับ คนไหนมิเกลคะ <laughs> ดีดี ดีดีดี
ตอนนี้ศาลานี้แทบจะ สมบูรณ์แล้วนะฮะ มีแท่นพระแล้วก็อัญเชิญท่านมาประดิษฐาน มีหลังคา มีพื้น ปูกระเบื้อง แล้วก็บันได สเต็ปบันได แทบจะครบแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าขาดในเรื่องของการตกแต่งตอนนี้เหลือการตกแต่ง การทาสีอะไรต่างๆ รู้สึกว่า มันสงบนะ FC มันเงียบสงบดี รู้สึกว่ามันห่างไกลจากความวุ่นวายที่อยู่ในเมืองนะฮะ ตอนที่อยู่บ้านที่อยู่ในตลาดนะมันจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรตลอด ด้วยความที่ว่า บ้านเรามันอยู่ติดถนนเนาะ แต่พอเรามาที่นี่ปุ๊บ มันจะเงียบ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า มัน มีพื้นที่ที่ได้รับความผ่อนคลาย
มังกรครับ น้องอยู่ข้างๆลูกมังกรครับ มังกรครับ มิเกลค่ะ มิเกลลูก มิเกลลูก มังกรครับ น้องอยู่ข้างๆลูกนี่ น้องอยู่ข้างๆลูก ลมหนาวมาเลย ลมหนาวมาเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะ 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 เอ๊ะ ได้ยินเสียงแม่ไหมลูก มังกรหันไปหาน้องหน่อยครับ ว้าย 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 ว้ายพี่ก็มองกล้อง
มาเจอใครด้วย FC ชาวบ้านหาปลาด้วย ผมบอกว่าผมจะเอา เรือมาลอย โอ้ เจอวิธีการลอยน้ำแบบใหม่ สวัสดีพ่อใหญ่ โอ้ ลอยแบบนี้เลยบ่ โอ้ เป็นตาม่วนเนาะ เนี่ยฮะ คลองนี้มันจะเป็นคลองที่แบบว่า ยาวนะ FC ยาวไป เป็นเหมือน เนี่ยฮะ มันจะยาวไปถึงนู่นนะฮะ เป็นมีน้ำก็มีชีวิตนะ FC เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาวบ้าน เนี่ยเขา ค่อยๆ บรรยากาศเงียบ FC เงียบสบาย ได้หลายบ่ลุง ผมว่าเขาเอาแต่ต้นน้ำแล้ว เอามันปลายน้ำแล้ว คือปลา แม่น คันอยู่ห้วยเนี่ย ต้นนี้บ่มีดอก คันบ่ว่าอยู่นา คือตรงนี้นะ FC มันจะเป็นแบบว่า เป็นห้วย มันเป็นคลองมาใช่ไหม FC แล้วทีนี้เนี่ย พวกปลา พวกอะไรพวกเนี้ย มันจะไม่มาถึงทางนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเขาดักตั้งแต่นู้นเลย FC ดักตั้งแต่ต้นน้ำแล้ว เวลาน้ำ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนน่ะน่าจะมีอยู่ แต่ถ้าเป็นหน้าแบบนี้มันจะไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยสนุก น่าสนุกนะ FC เนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมจะ ลงเล่นให้ FC ดูนะฮะ นี่ โอ้ นี่มีพายเล็กๆด้วย เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเรือให้มันยุ่งยากนะ FC เอาถังนี่แหละ ถังผสมปูนนี่แหละ <laughs> บรรยากาศนะฮะ โอ้ ได้ตัวอย่างให้ FC เห็นแล้ว นะฮะ จะบังคับทิศทางเรือ อย่างคล่องแคล่วนะ FC เดี๋ยวรอดูนะ FC ว่าจะได้ไหม ผมว่ามีพวกกิ่งไม้อยู่ข้างล่างด้วย นี่อัปเดตความคืบหน้า ศาลาพระพุทธเมตตาไปด้วยเลย กระเบื้องก็ ติดตั้งวันนี้ แทบจะพอดีเป๊ะนะฮะ ขาดอยู่ประมาณ 1 กล่อง ประมาณ 1 กล่องก็คือเก็บงานตรงนี้นะ FC แล้วก็ด้านใน อันนี้ก็คือเพิ่งติดตั้งวันนี้นะฮะ เพิ่งปู วันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวสักช่วง บ่ายๆ พี่ทุยคงเก็บงาน แล้วก็ติด ไอ้ที่เขาเรียกว่า ขอบบันไดนะฮะ ขอบบันไดคือขอบด้านข้างตรงนี้ เป็นอลูมิเนียมนะ FC เมื่อวานก็สองจิตสองใจอยู่ เพราะว่ามันมี ขอบ บันไดที่เป็น พลาสติก แต่คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาเป็นอลูมิเนียมไปดีกว่าจะอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะ FC ตรงนั้น แต่ว่าส่วนของด้านล่างตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นพลาสติกเพราะว่าที่บ้านมันมีที่ซื้อไว้อยู่มีเยอะ แล้วก็อยากจะใช้ให้มันหมดนะฮะ เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่ ก็เลยเอามาให้พี่ทุยติดแทบจะทั้งหมดนะฮะติดทั้งหมดเลย ส่วนแท่นตรงของพระพุทธเมตตา ก็จะเป็น บัวหงายบัวคว่ำ เป็นแบบ ที่อยู่ จำปาดงนะฮะที่อยู่จำปาดง ก็จะมาติดเป็นบัวหงายหนึ่ง แล้วก็บัวคว่ำนะฮะ FC ส่วนตรงกลางคงติดกระเบื้องธรรมดา เนี่ยนะฮะ FC พอทำแล้วก็ อาจจะด้วยความที่ว่าเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยแหละอากาศก็เลยเย็นสบายแต่ผมว่าช่วงหน้าร้อนก็คงเย็น ลมก็คงโกรกดีเพราะว่าตรงนี้พื้นที่เนี่ยมันเป็นที่เนินหน่อยแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะไรบัง ความเย็นมันก็จะมา ผมว่าเหมาะสำหรับที่มานั่งเล่นมานั่งพักผ่อนช่วงเย็นๆนะฮะ FC มาผ่อนคลายจิตใจเนี่ยฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ พื้นกระเบื้องนี่เย็นนะฮะ FC พื้นกระเบื้องนี่เย็น ปูใหม่ๆเนี่ยเย็นดี ต่อไปก็มานั่งเล่นแถวนี้ มองไปนะ FC มองวิวนั่งเล่น สงบจิตสงบใจอยู่ใกล้ พระพุทธรูป แล้วก็ใกล้น้ำด้วย สำคัญคือใกล้น้ำด้วยเนี่ยผมชอบมากนะฮะ อยู่ใกล้พระพุทธรูปใกล้น้ำมีเงินใน FC ผมจะทำเป็นศาลา ออกไปนิดนึงเป็นท่าน้ำ เป็นเหมือนท่าน้ำนะฮะออกไปข้างนอกแต่ FC ไม่ต้องห่วงเรื่องเด็กเรื่องอะไรนะอันนี้ผมระวังอยู่แล้ว ก็จะเป็นศาลา เป็นท่าน้ำออกไปนิดหน่อยไปนั่งแช่ขา แช่น้ำแล้วก็มีเรือแม่บอกให้ไปซื้อเรือ มาลอยได้แล้ว มาลอยเล่นดูให้ FC ดูนะฮะ เป็นเรือพาย คลองตรงนี้เนี่ย มันยาวนะ FC คลองตรงนี้ยาว ยาวไปเป็นไกลที่สมบูรณ์เพราะว่าเป็นคลองต้นน้ำนะฮะ อ่างเก็บน้ำจะอยู่ทางนู้นนะ FC อ่างเก็บน้ำอยู่ทางนู้นแล้วทีเนี้ยเขาก็ปล่อยน้ำมาตามคลองมาเรื่อยๆคลองเส้นนี้ถือว่าเป็นคลองที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่เขาก็จะไหลมาเรื่อย ของผมเนี่ย มันจะเป็นตรงจุดที่ กั้นน้ำ ซึ่ง พ่อเขาดูแลมันก็เลยทำให้ยังใช้งานได้ โอเคฮะ ประมาณนี้ รู้สึกดี สเต็ปก็จะประมาณนี้นะ FC ถอดรองเท้าแล้วก็เดินขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องก็จะเย็นนะฮะเย็น ปึ๊บโอ้นั่งสบายเลย FC โอ้ ดีมากเลยเย็น เย็นนะฮะ นั่งได้หลายคนด้วย เผื่อช่วงหน้านาหน้าอะไรอย่างเงี้ย เรามานั่งตรงนี้ หย่อนขาได้นะฮะหย่อนขาได้ แล้วก็มานั่งทำใจเงียบสงบ ตรงนี้มีอะไรมาแบบว่า เครียดระหว่างวันมาทำนู่นทำนี่มาเนี่ยแล้วเราก็มานั่ง ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะ FC เดี๋ยวผมจะเอา แท่นไหว้พระ เดี๋ยวผมจะเอาป้ายท่านมาตั้งนะฮะ เมื่อกี้ผมลอง ทดสอบระยะห่างนะครับผมว่า ก็พอดีแล้วก็ รู้สึก ดีใจด้วยที่เลือก วัสดุได้แบบว่า ใช้งานได้จริงนะ FC ก็คือ กระเบื้องอันนี้เนี่ยมันจะไม่เรียบแล้วก็มันก็ไม่สากมาก แล้วก็ ถ้าหากว่าเราแค่เทพื้นธรรมดา แล้วก็ ไม่ปูกระเบื้องผมว่า มันยังคาราคาซังนะ FC ก็เลยปูกระเบื้อง เผื่อว่ามานั่งมาอะไรเนี่ยมันจะสบายมากกว่า แล้วก็ได้ใช้งานได้จริงมากกว่าแต่ถ้าหากว่าเราแค่ทำศาลาขึ้นมา ส่วนข้างล่างนี้คือ ไม่ปูกระเบื้องผมว่า มันทำให้ เวลามานั่ง มันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ผมว่า ก็รู้สึกดีใจที่ตัวเองตัดสินใจ แบบเด็ดขาดนะฮะที่จะใช้กระเบื้องมาปู เนี่ยฮะ มันเย็น FC อาจจะเย็นได้จากว่าเพิ่งปูใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นช่วง หน้าร้อนหน้าอะไรอย่างน้อยมันก็เย็นกว่าที่จะอยู่ข้างนอกกลางดงกลางแดดนะ FC ที่อยู่กลางแดด โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วเพราะว่าเอาของมาส่งให้ พี่ทุย แล้วก็อัปเดตนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะกลับบ้าน เดี๋ยว เป็นห่วง ลูกนะ FC ถึงแม้ว่ามีคนอยู่ก็คิดถึง <laughs> ไม่อยากห่างนานนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาใหม่นะ FC ตอนเย็นค่อยมาใหม่